ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ เราได้มีโอกาสได้พักพิงอยู่ในพระเจ้า ให้จิตใจของเราทั้งหลายได้พักสงบกับพระองค์นะครับ ไม่ว่าจะมีพายุจะมีอะไรพัดเข้ามาในชีวิตของเรา พระเจ้าก็เป็นที่พักพิงใจของเราเสมอนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้า เช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเจ็ด มัทธิวบทที่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นพระคำของพระเจ้าที่เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปในเนื้อหาของพระคัมภีร์นะครับ ก็อยากจะมีโอกาสได้ให้ความรู้ความเข้าใจนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับพระคำของพระเจ้า ถ้าเราจะสังเกตพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวนะครับ เราจะเห็นว่า มัทธิวได้บันทึกเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เพื่อที่จะ พยายามที่จะบอกให้กับชาวยิวนะครับ ได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์นะครับทรงเป็นพระเมสสิยานะครับ ตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้นะครับ ว่าพระเมสสิยานั้นจะมานะครับเป็นกษัตริย์ของพวกยิวนะครับ มาในแบบของกษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือพระเอกลักษณ์ของพระธรรมมัทธิวนะครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูมาในเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดที่เป็นที่รักเป็นที่ยกย่องของคนยิวในเวลานั้น เพราะฉะนั้นชีวประวัติของพระเยซูก็ตามนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ส่วนในพระธรรมมาระโกนะครับ จะพูดถึงพระเยซูคริสต์เจ้าในฐานะที่พระองค์มาในโลกนี้เพื่อมาเป็นผู้รับใช้ ในฐานะของผู้รับใช้พระเยซูคริสต์เจ้านะมาแล้วก็ปรนนิบัติมารับใช้นะถ้าพี่น้องอ่านพระธรรมมาระโกนะครับ พระเยซูก็จะไปที่โน่นทำที่นี่ทำอันนั้นอันนี้อันนี้รับใช้รับใช้นะครับ ไปที่โน่นเพื่อรับใช้ประชาชนนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นนะครับในพระธรรมมาระโก ส่วนพระธรรมลูกานะครับ จะเน้นในเรื่องหนึ่งก็คือว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงมารับสภาพมนุษย์เหมือนอย่างกับเราทั้งหลายนะครับ หรือใช้คำว่าบุตรมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราเห็นคำนี้มากขึ้นในพระธรรมมัทธิวนะครับ ในบทที่ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับ นี่คือการที่พระเยซูมาเป็นมนุษย์เหมือนอย่างกับเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า แต่พระองค์ทรงรับนะครับสภาพมนุษย์เหมือนกับเรา นะครับ ส่วนในพระธรรมยอห์นนะครับ จะพูดถึงนะครับสิ่งหนึ่งก็คือจะพยายามที่จะบอกว่าพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านะครับ คำนี้เราก็อาจจะคุ้นเคยดีนะครับ ว่าพระเยซูบอกว่านะครับ พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านั่นเองนะครับ มีพระลักษณะของพระเจ้าอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นนะครับในบุคคลคนเดียวกันนะครับพระเยซูเป็นทั้งกษัตริย์แล้วก็เป็นทั้งผู้รับใช้ อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและขอบคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์และพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านะครับนั่นคือพระองค์ทรงเป็นมนุษย์เหมือนอย่างกับเรามารับสภาพมนุษย์เหมือนอย่างกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยกเว้นแต่เพียงความบาปเท่านั้นนะครับแต่และในเวลาเดียวกันพระองค์ก็เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาเมนไหมครับนี่คือนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับพระองค์เป็นทั้งกษัตริย์เป็นทั้งผู้รับใช้เป็นทั้งมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นทั้งพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลาเดียวกันนั่นคือสิ่งที่ เราเห็นจากพระวจนะของพระเจ้าและนั่นเป็นความ สิ่งที่เราที่เป็นคริสเตียนนะครับได้พยายามมองเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นนะเหมือนกับเราแต่ละคนก็มีหลายสถานะด้วยกันนะครับผมก็เป็น สามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันนะครับเป็นศิษยาภิบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันนั่นก็เป็นนะครับสิ่งที่นะครับผมเป็นอยู่นะครับเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นพระเยซูไม่ได้เป็นมนุษย์แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นพระเจ้าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนะครับไม่ใช่นะครับแต่ว่าพระเยซูเป็นนะพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในพระธรรมนะครับมัทธิวบทที่สิบหกเมื่อวานนี้ที่เราได้มีโอกาสได้อ่านไปนะครับก็ในข้อที่สิบสามก็จะพูดถึงว่าคนทั่วไปพูดว่าบุตรมนุษย์เป็นใครนะครับพูดถึงพระเยซูเนี่ยว่าที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์เนี่ย บุตรมนุษย์เนี่ยคือใครนะครับส่วนเปโตรก็ตอบพระเยซูนะครับ เปโตรตอบพระเยซูซิโมนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นะครับเราเห็นนะครับสิ่งนี้ก็ปรากฏอยู่นะครับมีทั้งบุตรมนุษย์แล้วก็พระบุตรของพระเจ้านะครับในบทที่สิบเจ็ดนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องก็จะเจอคำว่าบุตรมนุษย์นะครับ ด้วยเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับในตอนท้ายของบทที่สิบหกก็บอกว่าเพราะว่าเมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาด้วยพระรัศมีของพระบิดาพร้อมด้วยบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์แล้วพระองค์จะทรงตอบแทนแต่ละคนตามการกระทำของเขานะครับเมื่อใครก็ตามที่พยายามที่จะเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดปฏิเสธพระเยซูพระเยซูบอกว่าพระองค์จะมานะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่จะพิพากษานะครับตามการกระทำของเขาถ้าเขาปฏิเสธพระเยซูนะครับไม่รับพระเยซูเขาก็จะไม่ได้รับความรอดไม่ได้รับชีวิตนิรันดร์แต่ถ้าใครนะครับรับพระเยซูคริสต์เจ้าผู้นั้นก็จะได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้าได้รับชีวิตนะครับในสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในตอนท้ายนะครับของบทที่สิบหกบอกว่านะพูดถึงนะครับว่าพระเยซูบอกว่าในพวกท่านที่ยืนอยู่ที่นี่มีบางคนจะไม่ลิ้มรสความตายจนกว่าจะได้เห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในราชอาณาจักรของพระองค์ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเยซูก็บอกนะครับและเหตุการณ์นี้นะครับก็ เป็นจริงใน ชีวิตของสาวกของพระเยซูนะครับในบทที่สิบเจ็ดพูดถึงการจำแลงพระกายก็พูดถึงนะฮะพระสิริของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็ในช่วงวันเพนเทคอสต์นะครับก็เห็นถึงการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและในชีวิตของยอห์นนะครับในพระธรรมวิวรณ์ ก็เช่นเดียวกันซึ่งเราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ต่อไปหลังจากพระธรรมมัทธิวนี้จบนะครับก็ยอห์นได้เห็นนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้านะครับเสด็จมานะเต็มไปด้วยสง่าราศีของพระองค์นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเยซูได้ เหมือนกับพยากรณ์หรือว่าบอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับมัทธิวบทที่สิบเจ็ดนั้นก็พูดต่อเนื่องไปหลังจากที่พระเยซูพูดถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์นะครับ การถูกประหารของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับแล้ว เปโตรก็พยายามที่จะยับยั้งนะไม่อยากจะให้พระเยซูประหารนะครับและ เปโตรก็นะพูดยับยั้งพระเยซูพระเยซูก็บอกว่านั่นเป็น ไม่ได้เป็นความคิดของพระเจ้าแต่เป็นความคิดของมนุษย์นะครับมาแล้วก็บอกใช้คำแรงนะครับว่าไอ้ซาตานจงไปเสียให้พ้นนะครับเจ้าเป็นเครื่องกีดขวาง น้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ และในวันนี้นะครับ เมื่อล่วงไปได้หกวันพระเยซูพาเปโตรยากอบและยอห์นนะครับนี่เป็นที่มาของนะครับ สาวกวงในนะครับเราสังเกตจากพระคัมภีร์ก็พระเยซูมีสาวกนะครับหลายนะร้อยคนนะครับที่ติดตามพระเยซูแล้วก็พระเยซูเลือกคนพิเศษมาสิบสองคนเพื่อที่จะเป็นนะสาวกที่ใกล้ชิดกับพระองค์นะครับเดินไปไหนไปไหนกับพระองค์แล้วก็มีนะครับสาวกที่อยู่ชั้นในที่สนิทกับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับสามคนก็คือเปโตรยากอบและยอห์นนะครับที่พระเยซูมักจะพานะครับไปด้วยในหลายที่หลายแห่งนะครับแล้วก็พาเขาขึ้นภูเขาสูงแต่ลำพังนะครับนั่นก็น่าจะมีอยู่ประมาณสี่คนที่นั่นนะครับที่ไปด้วยกันก็คือพระเยซูเปโตรยากอบแล้วก็ยอห์นนะครับแล้วเมื่อไปที่ภูเขาที่พระองค์นะครับ นะขึ้นไปนะครับและปรากฏว่าพระ พระองค์ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับ สง่าราศีของพระองค์นะครับในนี้ใช้คำว่าจำแลงพระกายนะครับ ลักษณะนะครับของพระองค์ก็เปลี่ยนแปลงไปนะเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับและพระองค์ก็ทรงเปิดเผยสิ่งนี้ให้กับนะเปโตรยากอบและยอห์นนะครับได้มั่นใจได้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า นั่นเองนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์สำแดงความเป็นพระเจ้าของพระองค์ให้กับ สาวกนะครับที่ใกล้ชิดนะพระองค์ก็คือเปโตรยากอบและยอห์นได้เห็นได้เข้าใจนะครับบางสิ่งบางอย่างที่เกินกว่าความคาดคิดของเขา ในเวลานั้นนะครับและพระพักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไปนะทอแสงเหมือนแสงอาทิตย์ฉลองพระองค์ก็ขาวผ่องดุจแสงสว่าง นะครับในทันใดนั้นโมเสสและเอลียาก็มาปรากฏแก่พวกสาวกและพูดคุยกับพระองค์นะครับโมเสสและเอลียาก็มาที่นั่นมาปรากฏตัวแล้วก็พูดคุยกับพระเยซูคริสต์เจ้า นะและสาวกของพระเยซูก็เห็นสิ่งนี้นะครับ โมเสสเป็นใครนะครับพี่น้องเมื่อเราคิดถึงโมเสสเราก็คิดถึงนะครับโมเสสที่ขึ้นไปบนภูเขาซีนายที่ได้มีโอกาสได้พบกับพระเจ้าที่นั่นนะครับแล้วก็รับพระบัญญัติของพระเจ้านะมานะครับแล้วก็ให้กับประชาชน พี่น้องที่รักโมเสสเป็นตัวแทนของนะบทบัญญัติหรือพระบัญญัติของพระเจ้านั่นเองพระบัญญัติที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์เดิมนะครับทุกข้อทุกตอนนะครับมีจุดมุ่งหมายนะครับแล้วก็มีความหมายเล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคำตอบนะครับพระเยซูคริสต์นะครับเป็นคำตอบของบทบัญญัติพระเยซูมาไม่ได้เพื่อลบล้างธรรมบัญญัติแต่เพื่อทำให้พระบัญญัติของพระเจ้าสมบูรณ์ ความสมบูรณ์นั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าความหมายต่างๆที่พระบัญญัติใช้นะครับเช่นเรื่องของแกะ นะครับที่ถูกนำมาฆ่าอะไรต่างๆพิธีกรรมอะไรต่างๆนั้นก็ล้วนแล้วแต่เล็งถึงพระเยซูด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าปราศจากพระเยซูคริสต์เจ้าบทบัญญัติก็เป็นเหมือนกับกฎนะครับหรือว่าพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่นะครับหลายคนอาจจะทำด้วยความไม่เข้าใจแต่ความหมายที่แท้จริงของบทบัญญัตินั้นมีเป้าหมายชี้มาถึงพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นหนทางแห่งความรอดที่แท้จริง บทบัญญัติหรือว่าแบบจำลองที่พระเจ้าทรงบอกกับโมเสสนั้นเป็นเพียงแบบจำลอง นะครับพี่น้องเคยเห็นแบบจำลองไหมครับนะฮะเมื่อ สร้างบ้านหรืออะไรก็ตามนะครับเขาอาจจะสร้างโมเดลขึ้นมานะครับว่านี่คือนะครับบ้านที่ต้องการจะสร้างนะครับมันก็แสดงนะครับอาณาบริเวณต่างๆนะครับว่ารูปร่างจะเป็นยังไงมี หน้าต่างมีประตูอะไรยังไงห้องจะจัดยังไงนะครับ นั่นก็เป็นลักษณะของพระพลานะครับของโมเสสในสมัยก่อนในอดีตก็เล็งถึงนะครับมีความหมายเล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้านะครับนั่นไม่ใช่บ้านจริงๆนะครับคนไม่สามารถที่จะเข้าไปที่นั่นได้แต่มันเป็นแบบจำลองที่พระเจ้าทรงสำแดงให้กับโมเสสได้เห็นแล้วก็ได้นำมาพูดให้กับประชาชนแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นคำตอบนะครับและพระเจ้าทรงมี ที่ประทับของพระเจ้านะครับที่แท้จริงในสวรรค์ของจริงนั้นอยู่ในสวรรค์แต่พระเจ้าสำแดงแบบให้เห็นนะครับในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะโมเสสก็ได้สร้างพระพลาของโมเสสนะครับที่มีพิธีกรรมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เพื่อแสดงถึงของจริงนั่นคือในสวรรค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้าไปนะครับ ทำสิ่งเหล่านี้นะครับในสวรรค์ในของจริงของพระเจ้านะครับที่พระเยซูเข้าไปและพี่น้องจะสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ในพระธรรมฮิบรูนะครับพระธรรมฮิบรูก็จะอธิบายเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนะครับในตอนนี้เราเห็นว่านะครับโมเสสมาเพื่อที่จะคุยกับพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วเอลียาเป็นใคร เอลียาเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นคนที่บอกนะครับล่วงหน้าว่านะครับ พระเจ้าจะทรงโปรดจัดเตรียมนะครับ ผู้เผยพระวจนะหรือว่าผู้ที่ พระเจ้าทรงเจิมไว้หรือเรียกว่าพระคริสต์หรือพระเมสสิยานั้นจะมาในโลกนี้เป็นตัวแทนของผู้เผยพระวจนะทั้งหลายทั้งปวงนะครับทั้ง ที่มีชื่อเสียงนะครับ โด่งดังนะครับหรือว่าผู้เผยพระวจนะที่อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่นักนะครับแต่เป็นผู้ที่ประกาศแล้วก็บอกถึงนะฮะการมาของพระเยซูคริสต์เจ้าหรือพระเมสสิยานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะเอลียาก็เป็นตัวแทนของคำเผยพระวจนะทั้งหลายผู้เผยพระวจนะทั้งปวงที่พระเจ้าทรงแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าว่านะครับจะมีพระเมสสิยามาบังเกิดและก็จะสำเร็จนะครับในชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นพระเยซูทำให้นะพระบัญญัติของพระเจ้าสำเร็จทุกประการและทำให้คำเผยพระวจนะที่พระเจ้าบ่งบอกไว้ล่วงหน้านั้นสำเร็จ อาเมนไหมครับพี่น้องและนี่คือนะครับการมาปรากฏของนะครับโมเสสแล้วก็เอลียานะครับได้มาพูดคุยกับพระเยซูคริสต์ที่นั่นนะครับอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าแผนการของพระเจ้าและสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะต่อไปคืออะไรนะครับ และสิ่งนี้ก็ถูกสำแดงนะครับในการปรากฏมาของโมเสสและเอลียานะครับและเปโตรอยู่ที่นั่นนะครับเขาก็คงตกใจนะครับบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าดีจริงๆที่เราอยู่กันที่นี่ถ้าพระองค์มีพระประสงค์ครับพระองค์จะทำเพิงสามหลังที่นี่สำหรับพระองค์หลังหนึ่งสำหรับโมเสสหลังหนึ่งสำหรับเอลียาหลังหนึ่งนะครับเปโตรทูลยังไม่ทันขาดคำก็เกิดมีเมฆสุกใสมาปกคลุมพวกเขาไว้และมีพระสุรเสียงออกมา จากเมฆนั้นว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมากจงเชื่อฟังท่านเถิดนะครับนี่เป็นการประกาศนะการรับรองจากนะครับพระบิดาในฟ้าสวรรค์นะครับพระองค์ก็สำแดงนะครับและเปิดเผยแล้วก็บอกให้กับสาวกของพระองค์รู้ด้วยเช่นเดียวกันว่านี่คือพระบุตรของพระเจ้านี่คือนะครับผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดเจิมตั้งไว้และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้มาทำให้ทุกอย่างน้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จบริบูรณ์นั่นคือพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับเราชอบใจท่านมากเรารักนะพระบิดาทรงรักพระบุตรนะครับเป็นความรักนะความผูกพันที่นะมีใน พระเจ้านะครับพระองค์เองนะครับพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันและนะครับพระเจ้าก็บอก บรรดาสาวกของพระองค์ให้เชื่อฟังพระเยซูคริสต์เจ้านะครับนี่เป็นการสำแดงที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงสำแดงให้กับทั้งสามคนนะครับเปโตรยากอบและยอห์นได้เห็นสิ่งนี้ได้มีความเชื่อได้มีความเข้าใจนะครับได้รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นใคร และเมื่อเขาได้รู้จักพระเยซูคริสต์พวกสาวกเมื่อได้ยินก็ซบหน้าลงและกลัวยิ่งนัก พระเยซูเสด็จมาใกล้และทรงสัมผัสตัวพวกเขาตรัสว่าจงลุกขึ้นเถิดอย่ากลัวเลย พระเยซูคริสต์เจ้ามานะครับเมื่อผู้คนได้เห็นพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเขาไม่สามารถที่จะ ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้นะครับในความยิ่งใหญ่นะครับในความสง่างามของพระองค์นะครับเขาก็ทรุดตัวลงไปนะครับก้มหน้าลงไปนะครับแล้วก็มีความกลัวนะเหมือนอย่างกับอิสยาห์ที่นะครับอยู่ใน พระนิเวศของพระเจ้าและเมื่อเห็นพระเจ้าเห็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าพระองค์ทรงบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์และเมื่อนั้นเขาเห็นตัวเองว่าเป็นคนที่ไม่สะอาดข้าพเจ้าเป็นคนที่ริมฝีปากไม่สะอาดข้าพเจ้าไม่คู่ควรเมื่อเรามองดูความบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับเราเองก็เป็นอะไรที่เหมือนกับสกปรกอะไรเช่นนี้นะครับแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์นะครับนี่คือสิ่งที่เขาได้พบได้เห็นในพระเยซูคริสต์เจ้าแต่อย่างไรก็ตามพระเยซูมาแล้วก็บอกกับสาวกของพระองค์ว่าอย่ากลัวเลย พี่น้องเมื่อเราเข้าไปอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้านะครับเราจะเห็นความบริสุทธิ์ความดีงามของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้า พระสิริของพระเจ้านะครับมีความหมายถึงหมายถึงความดีงามของพระเจ้าความดีงามของพระเจ้าที่ปรากฏนะครับให้เราได้เห็นนะครับพระสิริของพระเจ้าความงดงามของพระเจ้าที่อาจจะไม่ได้เห็นภายนอกแต่ว่าเราเห็นด้วยตาฝ่ายวิญญาณภายในที่เราเห็นความรักของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำความดีงามของพระเจ้าปรากฏแก่เราและปรากฏแก่สาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าในเวลานั้น นะครับและหลังจากนั้นเมื่อพระเยซูบอกกับเขาอย่ากลัวเลยนะครับพระเยซูมาปลอบประโลมแล้วก็ให้เขาได้ลุกขึ้นหลังจากนั้นเมื่อเขาลุกขึ้นก็ไม่ได้เห็นใครนะครับนี่ก็เป็นนิมิตที่พระเยซูบอกแก่เขานะครับและนะพระเยซูก็บอกกับเขาว่านะครับ นิมิตซึ่งท่านทั้งหลายเห็นนั้นอย่าเล่าให้ใครฟังจนกว่าบุตรมนุษย์จะเป็นขึ้นมาจากความตาย พระเยซูนะครับก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีเรื่องของนะความตายเกิดขึ้นนะพวกสาวกก็ถามพระเยซูทำไมธรรมอาจารย์จึงบอกว่าเอลียาต้องมาก่อนนะครับเป็นสาวกของพระเยซูก็ถามพระเยซูนะครับบอกว่า พระเจ้าบอกว่านะครับจะส่งนะครับเอลียามาก่อนวันที่ยิ่งใหญ่นั้นหรือนั้นไม่ใช่หรือนะครับในพระธรรมมาลาคีนะครับในบทสุดท้ายนะครับพระเยซูก็ตอบว่าเอลียาจะมาจริงๆนะครับและจะทำให้ทุกสิ่งคืนสู่สภาพเดิมนะครับที่จะนำผู้คนกลับมาหาพระเจ้าแต่เราบอกท่านทั้งหลายว่าเอลียานั้นมาแล้วเขาไม่รู้จักท่านแต่เขาได้ทำกับท่านตามที่ต้องการแล้วนะครับ นะพระเยซูก็กำลังพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งนั่นก็คือนะฮะยอห์นผู้ให้บัพติศมานั่นเองนะครับพระเยซูก็บอกว่านะยอห์นนั่นแหละนะครับคือเอลียาที่ว่าจะมานั้นนะครับแต่ว่าเขาไม่รู้จักท่านเขาไม่รู้จักนะครับว่ายอห์นเนี่ยเป็นใครนะครับยอห์นมีวิญญาณของนะครับเอลียาที่จะนำผู้คนหันจากความบาปมาหาพระเจ้าแต่ว่าเขาก็ได้นะจับกุมท่านแล้วก็ฆ่าผู้เผยพระวจนะของพระเจ้านะครับเอลียานะครับเหมือนกับเอลียานั้นเสียนะครับในเวลานั้นและเขาก็จะทำอย่างนั้นกับบุตรมนุษย์ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนกันนะครับบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์เพราะน้ำมือของพวกเขาเช่นกัน พวกสาวกจึงเข้าใจว่าพระองค์ตรัสกับพวกเขาโดยทรงเล็งถึงยอห์นผู้ให้บัพติศมา นะครับพระเยซูก็อธิบายให้เขาอ๋อนะครับยอห์นผู้ให้บัพติศมาเนี่ยก็คือนะครับเอลียาที่พระคัมภีร์เดิมได้พูดถึงนั่นเองนะครับนี่เป็นการสำแดงของพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับสาวกของพระองค์บนภูเขาที่นั่นนะครับเห็นพระสิริของพระเจ้า หลังจากนั้นนะครับ พระเยซูก็มาแล้วก็มาถึงฝูงชนก็เห็นนะครับนะมีคนมาหาพระเยซูแล้วก็บอกกับพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงเมตตาลูกของข้าพระองค์เถิดเพราะเขาเป็นโรคลมบ้าหมูมีความทุกข์ทรมานมากเคยตกไฟตกน้ำบ่อยๆนะครับนี่คืออาการในความเจ็บป่วยความทุกข์ทรมานนะครับของเด็กคนหนึ่งนะครับที่เป็นโรคลมบ้าหมูนะครับมีความทุกข์ทรมานอย่างนั้น และนะเขาก็มาหาสาวกของพระองค์แต่รักษาเขาไม่ได้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่นะ เป็นนะครับสาวกของพระเยซูไม่สามารถที่จะรักษาได้นะครับไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรก็ตามนะครับแต่พระเยซูก็บอกว่าโอ้นี่เป็นยุคที่ขาดความเชื่อและวิปลาสเราจะต้องอดกลั้นกับพวกท่านนานเพียงไรพระเยซูก็มีความคาดหวังนะครับอยากจะให้ในการปลดปล่อยนะครับผู้คนนั้นนะครับเกิดขึ้นนะครับผ่านทางสาวกของพระเยซูที่พระเยซูให้สิทธิอำนาจกับเขานะครับให้เกิดขึ้นในความเชื่อนี้นะครับพระเยซูก็บอกว่าเป็นยุคที่ขาดความเชื่อเขาไม่มีความเชื่อในพระเจ้านะครับพี่น้องบางครั้งเราเองนะครับเมื่อเราอธิษฐาน เมื่อเราออกไปนะครับวางมือบนคนเจ็บคนป่วยเห็นผู้คนนะครับได้รับความทุกข์ทรมานสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือความเชื่อที่เราจะต้องมี ไม่ใช่ความเชื่อมั่นในตัวของเราเองนะครับไม่ใช่เชื่อในความสามารถของเราด้วยกำลังของเราแต่ความเป็นความเชื่อที่เรามีอยู่ในพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จะนำการเยียวยารักษานะครับเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเราไม่ใช่พึ่งพากำลังของเราเองนะครับผมเองก็เช่นเดียวกันเมื่อเริ่มต้นรับใช้พระเจ้านะครับก็มีคนนะครับโทรศัพท์มาหาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อโทรมาหาเนี่ยนะครับมันต้องเกิดเรื่องร้ายแรงนะครับในชีวิตของเขานะครับเมื่อเจ็บป่วยไม่สบายนะครับหนักๆแล้วก็โทรมาหานะครับบางครั้งผมก็คิดในใจนะครับครั้งหนึ่งเมื่อได้รับโทรศัพท์แล้วก็ให้ไป อธิษฐานเพื่อหน่อยนะครับตอนนี้นะครับอาการแย่แล้วนะครับอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วอาจารย์ช่วยไปอธิษฐานหน่อยนะครับผมก็มาฟัง บางครั้งก็รู้สึกตกใจว่าเอ๊ะนะแล้ว เราจะไปทำอะไรเราจะรักษาอะไรได้หรือเราจะช่วยอะไรเขาได้หรือนะครับก็มีความคิดเข้ามาในจิตใจนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็ขณะที่ผมก็ ขับรถไปนะครับแล้วก็ คิดถึงนะครับพระเจ้านะครับแล้วก็คิดถึงตัวเองนะครับ แล้วก็ดูมือของตัวเองนะครับมือนี้ก็เป็นมือธรรมดานะครับหมอก็ไม่เคยเรียนมาไม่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 ได้เป็นหมอแต่ว่าก็เป็นมือธรรมดาธรรมดานี่เองแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอยากจะใช้มือนี้ในการวางมือนะครับให้กับคนเจ็บคนป่วยในการที่จะอธิษฐานนะครับ แล้วผมก็ถามตัวเองว่านะครับตัวเองเป็นใครนะครับมือนี้เป็นอะไรมันก็เป็นมือธรรมดาเหมือนคนทั่วไปแต่ว่าเป็นคนที่พระเจ้านะครับยอมให้พระเจ้าใช้และถ้าพระเจ้าอยากจะใช้มือนี้เพื่อเป็นพรให้กับผู้คนนะครับผมก็จะไปนะครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมก็คิดอยู่ในใจนะครับแล้วก็ไปแล้วก็อธิษฐานเผื่อ คนเจ็บคนป่วยนั้นนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ฟังคำอธิษฐานปรากฏว่าไม่นานนะครับคนป่วยนั้นก็สามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็กลับบ้านได้ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักนะครับพระเจ้าปรารถนาที่เราจะจะให้เรานะครับได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือได้ปลดปล่อยผู้คนอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับให้เรามีความเชื่อในพระเจ้าแม้ว่าเราจะเป็นนะเหมือนคนตัวเล็กๆเล็กน้อยนะครับแต่เราไม่ได้เชื่อมั่นในตัวของเราเองไม่ได้คิดว่าเราเองจะเป็นคำตอบแต่ความเชื่อนั้นนะครับอยู่ในพระเจ้าของเรานะพระเจ้าเป็นคำตอบและพระองค์นะจะทรงทำกิจของพระองค์ในการปลดปล่อยรักษานะครับผู้คนให้หายเมื่อพระเยซูนะครับฟังอย่างนั้นนะครับแล้วก็นะให้พาเด็กนั้นมาหาพระองค์นะครับและพระเยซูจึงตรัสสำทับผีนั้นมันก็ออกจากตัวเด็กในทันใดนั้นเด็กก็หายเป็นปกติ เราเห็นสาเหตุนะครับหนึ่งของความเจ็บป่วยความทุกข์ทรมานหรือโรคลมบ้าหมูนะครับผมไม่ได้หมายความว่าโรคลมบ้าหมูนั้นมีสาเหตุมาจากอย่างนี้นะครับก็คือนะครับผีเข้ามาอยู่ในเด็กนั้นและทำให้เด็กนั้นเป็นโรคลมบ้าหมู พี่น้องมารนะครับหรือผีมาเพื่อทำลายพี่น้องที่รักและสาเหตุหนึ่งของโรคนั้นก็เกิดจากอำนาจของผีวิญญาณชั่วที่เข้ามานะครับรังควานชีวิตของผู้คนนะครับรังควานชีวิตของเด็กในที่นี้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้เมื่อผีออกไปนะครับเด็กนั้นก็หายเป็นปกติ อาเมนไหมครับพี่น้องไม่เพียงแต่เป็นโรคนะครับลมบ้าหมูปกติทั่วไปแต่ไม่ได้หมายความว่าโรคลมบ้าหมูทุกนะครับที่เกิดขึ้นกับทุกคนนั้นเกิดขึ้นมาจากสาเหตุของผีนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากสิ่งนี้นะครับและเราจำเป็นจะต้องพึ่งพาพระเจ้าในการที่จะนำการเยียวยารักษาให้เด็กนั้นนะครับ ถูกปลดปล่อยนะครับจากอำนาจของผีที่รังควานชีวิตของเขาและพระเยซูก็อนาสาวกก็มาถามพระเยซูทำไมนะครับข้าพเจ้าขับผีออกไม่ได้พระเยซูบอกว่าท่านมีความเชื่อน้อยเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่นมันก็จะเคลื่อนไปและสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลย ถ้าเรามีความเชื่อนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับพระเจ้าก็บอกว่าสามารถที่จะเคลื่อนภูเขาไปได้อาเมนไหมครับพี่น้องจะไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีความเชื่อในพระเจ้าหลังจากนั้นนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าก็บอกกับพวกสาวกของพระองค์อีกนะครับว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของคนทั้งหลายและเขาทั้งหลายจะประหารชีวิตท่านเสียในวันที่สามพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านเป็นขึ้นมาใหม่บรรดาสาวกพากันเป็นทุกข์ยิ่งนักพระเยซูบอกพระเยซูจะสิ้นพระชนม์สาวกมีความคาดหวังนะครับว่าพระเยซูจะเป็นกษัตริย์ผู้จะมาปลดปล่อยแต่พระเยซูพูดถึงนะครับว่าพระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์สาวกนะครับเมื่อฟังแค่นี้นะครับสาวกก็รู้สึกซุกทุกโศกเศร้าโศกเสียใจนะครับพี่น้องที่รัก เราจำเป็นจะต้องฟังนะครับถ้อยคำของพระเจ้าอย่างชัดเจนนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะครับพระเยซูบอกว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์นะครับในวันที่สามนะพระเจ้าจะให้พระองค์เป็นขึ้นมาใหม่ผมเชื่อว่าสาวกก็คงจะไม่คาดคิดนะครับว่าพระเยซูบอกว่านะจะเป็นขึ้นมาใหม่เนี่ยมันหมายความว่ายังไงแต่รู้ว่าพระเยซูตายเขาก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจนะครับแล้วคิดว่าการที่พระเยซูนะครับจะเป็นขึ้นจากความตายนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ และทำให้ความเศร้าก็เข้ามาอยู่ในชีวิตของเขานะครับนั่นก็เป็นการสำแดงบอกให้กับสาวกของพระองค์ได้รู้แต่เขาก็ไม่เข้าใจ ในข้อที่ยี่สิบสี่ถึงนะครับยี่สิบเจ็ดนั้นพูดถึงเรื่องนะครับ การจ่ายค่าบำรุงนะครับเมื่อพระเยซูไปที่เมืองคาเปอร์นาอุมก็นะฮะมีผู้เก็บค่าบำรุงพระวิหารมาถามเปโตรว่าอาจารย์ของท่านไม่เสียค่าบำรุงพระวิหารเหรอนะครับเปโตรก็บอกไปเสียนะครับ และในที่สุดนะครับเปโตรก็มาหาพระเยซูนะครับแล้วก็ถามนะพระเยซูก็ถามเขาก่อนเลยนะครับว่าซิโมนท่านคิดอย่างไรกษัตริย์ของโลกเก็บภาษีและส่วยจากใครจากโอรสหรือจากคนอื่นนะครับพระเยซูกำลังบอกกับเปโตรนะครับว่าเนี่ยจะเสียจะ เสียนะครับ เสียภาษีหรือส่วยเนี่ยนะครับให้นะใครเป็นคนคนเสียนะครับโอรสนะครับหรือลูกของกษัตริย์หรือว่าคนอื่นนะพระเยซูกำลังบอกกับเปโตรนะครับเป็นในอีกว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านะจริงๆแล้วพระองค์ไม่ต้องเสียเพราะว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้านะครับบอกให้กับเปโตรได้รู้แต่ว่าเพื่อไม่ให้เปโตรและคนอื่นๆนะครับที่อยู่ที่นั่นนะครับสะดุดนะพระเยซูก็บอกเปโตรไปตกเบ็ดที่ทะเลได้ปลาตัวแรกขึ้นมาก็เปิดปากและท่านจะพบเหรียญอันหนึ่งเอาไปชำระค่าบำรุงพระวิหารสำหรับเราและท่านนะครับพระเยซูก็บอกเปโตรนะครับนะว่านะอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเปโตรออกไปแล้วก็ไปตกปลานะนะครับก็เปิดปากก็จะได้เจอเหรียญนะครับแล้วเหรียญนั้นไปจ่ายค่าบำรุงพระวิหารนะครับนั่นก็คือสิ่งที่พระเยซูก็บอกกับเปโตรด้วยนะครับเมื่อได้รับถ้อยคำของพระเจ้าเปโตรก็ต้องออกไปนะครับทำบางสิ่งบางอย่างนะครับตามที่พระเยซูบอกนะครับเมื่อทำอย่างนั้นก็จะเห็นถึงการจัดเตรียมของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตของพี่น้องต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ